สวัสดีครับช่องธนดลขับรถบัสลำเพลิน Official ครับ เดี๋ยวก็มือนี้เข้ามาอยากอยากขับรถรถแห่ไปครับเดี๋ยว มารถแห่เตรียมความพร้อมแล้วครับ หามุงแรงครับพี่น้อง อันสอนขับรถแห่นะครับ โอ้ยสอนขับรถแห่เนี่ย
ต้องให้อาจารย์สอนครับ
โอ้ยจังไหนเนาะขับรถแห่เย็นแอร์เย็นเนาะ
นี่มันคนสู่รถบัสเลยครับไอ้
เอ อ มือเลยจังโมงครับมือนี่
เอ้มันว่าหาโมงนะครับ
หาโมงฮอดจะทุ่มมา
สองทุ่ม
สองทุ่มโอ้เรียนแล้วพวกผมก็ไป
ครับ
โอ้จะเปิดแห้งเด้อ ปาด คืนนี้รถแห่เล่นห้าโมงเย็นนะครับเลิกสองทุ่ม จวดจัดฟาดบึ้มครับมือนี้ เออเต้นไปครับเด้อเต้นไปเต้นมาพ่อ เขาจะเต้นรถแห่แล้ว
เออเต้นรถผู้ใดบ่เคยเต้นน่ะ
พ่อจะเต้นน้ำบอ
ว่าคัน ว่าว่าเต้นในบ้านบ้านแพงน้ำไหลไฟหมัดไฟดับ
มันเป็นอย่างคือว่าป่านนั่นพ่อ
เอามันบ่มีได้ในรอบจักรวาลปีมึงเห็นบ่ปีนั่นพอฟ้อนแมวล่าอยู่นี่
อ่า
บ้านแพงกลัวแม่น้ำท่วมตัว
<laughs> โอ้โหตายแล้วพ่อโอ้เขาแค่พ่อว่าซื้อมันก็มาแล้วเห็นบ่
เอ อ กูอยากเขาเจ้าบ่ได้กินเขาวย่าย่าย่าเฮ็ดเถอะ
ให้ให้
ย่าน้ำท่วมเขา
ให้ก็ตักบักตะไคร่อยู่อ่ะ
ว้าย คักก่อน
เขาก็เจ้าอะไรสิงามแล้วว่า
เออมันสิบ่ได้กินเกี่ยวเขา น้ำสิท่วมเขาเพิ่น
อืม เอา
ข้าเจ้าสิไปเล่นนั่นติจอดที่หั่นติ
จักแล้วพ่อ ผมอันเขาออกอยู่ทางยังม่งนี่พ่อ
แล้วตั้งแต่โซเฟอร์เป็น ขัดโซเฟอร์มันย่ำไหนก็พาไปไปย่ำไหนก็ได้
เขาจะเขาจะถามว่านอนในเด้อคุณนอนจนตาบวมเลยโอ้โห
นอนหลายก็ปวดหลังปวดเอวเนาะ
โอ้ผมนอนนอนแต่เช้าฮอดขึ้นก็นอน ฮอดตื่นบ่ายสอง
อย่าไปลังค่า
อย่าแล้ว หัวบอมก็หัวอยู่
เอาขึ้นไปเอาน้ำเทมึงไป
หัวอยู่พ่อ ยังรั่วอยู่ยังรั่วอยู่
มันหัวมาแต่ไหน
แต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวมันเฮ็ด
พี่โตพ่อพอเขามันแพงไหม
เพราะว่ามันบ่หัวไหลแต่ว่ามันเฮ็ด แต่ว่ามันมันหน้าฝนต้องเฮ็ดหน้าร้อน
นั่นละไปปะ
แต่หาบ่หัวบ่บ่หัวหรอก
ยัง
สิโตพาไป
ไปใส่ล่ะ
นี่ไปฮอดดีไหม
ไปบ้านแพงนั่นละไปหอดใจกะสร้างมาแต่ว่าได้ยางเดี๋ยวนี้ มาลูก
คือดูแท้ดิ พี่คือดูแท้
ใจไปถามมอไซค์น้ำไผ่ก่อยไม่จอดไว้นี่ยักแปดขั้นอยู่อยู่เฮียนนั่น
ใจไปบัด
มารถออกก็ได้ซื้อดอก
ไปซื้อเอา เอาน้ำมันปักเข่านี่เลย
ไปมาจบจบขึ้นรถบัสไอ้ข้าไปนี่
เออไปรถบัสออกมารถนี่จอดเอเล่อยู่
เออ รถตั้งหลายคันนี่วะเนี่ย
ขาลากเป็นแข้งเลย
ไปไปมามึงพาพาพ่อไปเซเว่น
นั่นรถรุ่นนี้เจ้าหรอกว่าไปเดี๋ยวนี้เลยบอก
กูกูไปอยู่นี่แม่กูไปสุดนี่ได้แม่กู
ไปเดี๋ยวจะพึ่งนะแม่
ดูแท้ โอ้เอารถเอารถแห่อ้อมอ้อมบ้านแพงบ่นี่ฮะยังนี่เขาจะเอารถแห่อ้อมบ้านแพงเลยบ่นี่นะเอารถแห่อ้อมบ้านแพงบ่นี่สร้างเฮ็ดอย่างเนาะสร้างนี่เนาะฝนมาแล้วเด้อปิดฝาม่านก็ฝนมาแล้วย่านวะฝนมาแห้งเลยโอ้ย
มาแล้ววะ
เอาสุดผู้ใดสุดผู้ใดอืมสุดผู้ใดก็สร้างเนาะนี่สุดข่อยรถเจ้าเป็นคือข่อยบ่เดี๋ยวปิดเสียงรถแห่เด่นใส่แล้วรถแห่เด่นหนามันแพงบ่โอ้ผู้ใดนี่บ่ได้เจอตำรวจสวัสดีครับเป็นจังไดครับสบายดีป่ะครับโอ้คนรอแน่สังกัดสวัสดีครับลูกโอ้ผู้ใดมานี่ผู้ใดได้ยินข่าวว่าได้ยินข่าวว่าไปออกออกอัลบั้มใหม่บ่
ครับเป็น cover เพลง
ฮะ
cover ครับ
โอ้ได้ยินข่าวว่าออกอัลบั้มใหม่นึกว่าออกอัลบั้มใหม่
ครับไป cover ซื้อครับฝากพี่น้องติดตามผลงานน้ำเลยนะครับเด้อ
ครับ สวัสดีครับ
ฝากเด้อครับ
น้องกับไป cover กัน
พอเบอร์คือกัน
ครับ
ไปขั้นใดละบัดนี่
ท่านไอ้วะนั่งเต้นดัง
อ๋อ
ฝากในเด้อครับผม
ฝากยังล่ะฝากเงินบ่
ฝากชีวิต
ฝากชีวิตตายคนขับอยู่ไสล่ะครับคนขับรถบ่อยู่แหมอืมอืมน้องแซมมาแล้วแซมแซมไปน้ำบ่ได้แซม
ไปครับ
บ่
บ่ไปสิไปน้ำไป
เอานึกว่าเอารถส่วนตัวไป
ไม่ได้ครับ ไม่มีเงิน
บ่มีเงิน
บ่ บ่มีเงิน
บ่อย่าเว้าจังซั่นแหมลูก
บ่มีเงินคือกันครับ
เงินมีบ่หลาย
เงินมีบ่หลาย
เออมีบ่หลาย
แต่ว่าบ่ถึงมันมี
อันนี้เดี๋ยวยังบ่ฮู้จักชื่อกันเลยนี่ย่าง
อา
ย่างก่อนนี่แล้ว
ซันเดย์เพชรบ้านแพงครับ
ซันเดย์เป็นหยังเนี่ยเป็นสังกัดแดนเซอร์หมอลำ
เป็น
หมอลำครับ
หมอลำครับ
หมอลำคือบ่เคยเห็นจักเที่ยว่าแซม
โอ
หั้นล่ะพ่อมามาถ่ายผมจักเทื่อ
้ ผู้พ่วงมาไล่หลายกระมูลนี่เป็นแสนเดี๋ยวสองแสนนี่ไหม
เฮ้ย ไปหาเว้า
มาไล่ยังไงก็บ่ให้พ่อได้จักพ่วง
นี่ละแค่มานั่งรถน้ำกันนี่ละ
<laughs> ได้อยู่ครับนิดหน่อยครับ นิดหน่อย
นิดหน่อย
ครับ แสนปลายๆนิด
เป็นนักอ๋อเป็นนักร้อง
คุณนะ
ๆแม่นครับ เป็น
นี่ได้น้อง
อืม
นักร้องมาใหม่คือกันครับมา
มาใหม่บ่อัน
สิบคนครับ
อันถ้า เอฟ ซี เพิ่นติดต่อทางใดลูก
อ๋อ ทางอัน Facebook ครับผมซันเดย์เพชรบ้านแพงภาษาไทยเลยครับแม่
อ่า อืมตันเดเพชรบ้านแพง
ผู้ใด แม่นครับซันเดย์ครับ
เด้อไอเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้
ครับผมครับฝากในเด้อครับผมกับติดตามทางช่อง
เออ
YouTube นะครับผม Sunday ลำเพลิน
มาแล้วบ่
Official นะครับ
โอ้มาแล้วบ่
มาแล้วแต่ว่าหันถ่ายได้ประมาณ คลิปกว่าๆนี่ล่ะ <laughs> ยังบ่ทันได้เฮ็ดครับผมเพิ่งเพิ่งจะเริ่มครับผม
อ๋อคือว่าจังนะ ลูกชายผมได้ ลูกชายผมได้จังได๋ติดต่อทางใดแซมบัดนี้
อ่าให้พี่น้องติดตามผลงานนะครับทางที่ อ่า YouTube นะครับ YouTube แซม ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ แล้วก็
มาแล้วบ่
ไปพันพันแปดครับคนติดตาม
โอ้ทัดไปแล้วเอ่อบัดนี้ติดตามได้เลยเด้อพี่น้อง
ครับ
ติดตามแซมมันน่าใส่ได้
เพราะว่า cover เพลงกับว่าเสียลงช่องเจ้าของเนี่ยครับ
อ๋อ
cover เพลงแล้วก็ ทาง TikTok TikTok แซม
อ่ะติ๊กต็อก ติ๊กต็อก
TikTok แซมเพชรบ้านแพงครับ
อ่า
แล้วก็ Facebook แซมชนะชัยเด้อพี่น้องเด้อ
เออ เมียนเข้าไปติดตามติดตามได้หลายเนาะลูกเนาะ
บ้านฮัก ครับบ้านฮักแซมเพชรบ้านแพงครับ
อ๋อบ้านมีบ้านฮักแล้วนี่มีบ้านฮักยังลูก
เพิ่นมีบ้านครับ ผมบ่มีครับ
มีแต่บ้านสร้าง
ครับ
มีแต่พวงมาลัย
ผมยังบ่ทันมีครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อแม่เขาจะเฮ็ดให้เผื่อเผื่อมีพ่อพ่อแม่เขาเมตตาเราเนาะ
ครับ ครับ
อ่าติดตามได้ ลูกของสองคน
อันนี้ช่องพี่ธนดลคนรถว่าตอนไอไปงาน
อ่าอ่าอ่าของพ่อหน่อยอ่ะอ่ะอ่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ไอไป ไอไปกับเพิ่นล่ะ
อ่า
เอออ่ะ
ไอเป็นคนไทยนี่แหละ
อ่าเอาบอก
เพิ่นเป็นหมอลำไอเป็นคนไทย
อ่าบอกเลยเจ้า
สวัสดีครับช่องธนดลคนขับรถบัสครับ
เอ
ตลอดเลย
อไงโอ้มีคนมีคน
นี่ดิ
จำโลโก้ได้แล้ว
นี่ครับนี่ห้อง
เดี๋ยวกะนี่กะเดี๋ยวเอาผ้าห่มไปน้ำลูก เราจึงมีผ้าห่มน้ำเด้อ
สีนั่งนอกเลยนั่งใน
รถบ่หนาวเดี๋ยวแค่สั่น
นั่งนอกนั่งนอกยังพอนั่งในไอชุดไอมันเสียง
ครับไป
ไอสิได้อยู่ทางชุดเดียว
โอ้ยมือกลองผมคือเงียบแถมมือกลองผมเลย
กูก็ย้ายบ้านมาเลย
อาจารย์เต้ย เต้ยอย่างเดียวครับ
ย้ายของ
เชื่อนี่ไป
ก็ย้ายบ้านนะ
ต้องมีนะ
อ่า
มันต้องมีดิเพราะว่าจังนั้นสบาย
ครับผมคลิปนี้เอาไว้สำนี้นะครับเจอกันคลิปหน้ากล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบาย
เพิ่นเพิ่นว่าเดินทางยามคืนมันจังเย็น
บาย เอาลืมไหม ลืมขายบัตรเนี่ยขายบัตรขายบัตร
ขายบัตรมันบัตรอันใดล่ะ
บัตรกลุ่มปิดครับ
กลุ่มปิด
วันที่สามสิบ
วันที่สามสิบบ่ครับโอ้พี่น้องครับฝากพี่น้องนะครับขอไปซื้อบัตรนะครับกลุ่มปิดเฮาเฮาเนาะวันที่สามสิบนะครับบัตรราคา
เมียน เมียน ฮอด
หนึ่ง
ฮอดวันที่เก้า
อ่า
อ๋อ เมาส์บ่
มาเมาก็ได้ลูกหรือว่าหรือว่ารายวันก็ได้วันละเก้าสิบเก้าบาท
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยห้าสิบครับผมเก้าวัน
ครับ
เขามาเบิ่งกันหลาย
เนี่ย
ครับผม
ๆครับผมแล้วก็คลิปนี้เอาไว้สมีเลยทักไปที่สาวน้อยเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพจเดียว
ครับ
ครับผม เจอกันเจอกันคลิปหน้าครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ